สวัสดีครับ พบกับช่วงแนะนำรถกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำรถ Toyota Altis นะครับ ทั้งสองตัวนี้เลยครับ อ่าเดี๋ยวเรามาชมกันทีละคันเลยนะครับ เจ้าคันแรกนี่นะครับ สีดำนี่ครับ เป็น Toyota Altis นะครับ ตัว หนึ่งจุดหก อี นะครับ ปี สองพันสิบสาม ครับ เจ้าตัวสีดำนะครับ มาพร้อมกับสปอตไลท์ด้านหน้านะครับ ตัวนี้สวยใสนะครับ อ่าเดี๋ยววนดูรอบคันกันเลย คันนี้มาพร้อมกับล้อแม็กเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ สีสวยเรียบเนียนนะครับ นี่ครับ มาพร้อมกับ อ่าสเกิร์ตรอบคันนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ เจ้าตัวสีดำแล้วก็ระบบเซ็นเซอร์ ด้านหลัง สอง จุดนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัว ซี เอ็น จี นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ สวยๆกันแบบนี้เลย ตัวนี้นะครับจะมีไฟเลี้ยวมาให้ตรงที่กระจกหูช้างทั้งสองด้านด้วยนะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูอีกคันหนึ่งเลย แล้วก็ตัวนี้ไม่ได้ติด ซี เอ็น จี มานะครับ ตัวนี้จะไม่มีไฟสปอตไลท์มาให้นะครับ นี่ครับ โคมไฟใสนะครับ สีเรียบเนียนสวย นี่ทั้งคันนะครับ อ่า มาดูด้านหลังกัน อ่า ตัวนี้จะไม่มีสเกิร์ตรอบคันมาให้นะครับ จะเดิมๆจากโรงงานเลยคันนี้ แต่ติดกล้องถอยมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่กล้องด้านหลังครับ ตัวนี้มาพร้อมกับ อ่า เจ้าล้อแม็กจากโรงงานนะครับ ตัวนี้นี่แบบนี้เลย สวยๆใสๆเดิมๆกันเลยนะครับ อ่า สีบอลและสีดำ ส่วนใครที่ชอบนะครับ เจ้าสองตัวนี้นะครับ หรืออยากสอบถามรายละเอียดนะครับ โทรมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนะครับ แล้วก็ ไลน์แอดด้านล่างนะครับ เจ้าสองคันนี้นะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ผ่อนก็ถูกนะครับ โทรมาสอบถามกันก่อนได้เลยนะครับ หรือจะไลน์มาสอบถามก็ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้อีก วันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ